สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับจะมาทดสอบการฉายตั้งระยะไกลของเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Mitsubishi นะครับ ตัวนี้คือ Mitsubishi Projector รุ่น XL2550U นะครับนี่ครับชื่อรุ่นก็จะอยู่ติดอยู่ข้างๆเลยนะครับ นี่คือ Mitsubishi Projector XL2550U นะครับความสว่าง 4,000 ลูเมนนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับตั้งระยะไกลนะครับจะมาทดสอบให้ทุกท่านได้ดูนะครับตั้งระยะห่างทีเดียวนะครับคุณผู้ชมโน่นแหละครับจอเป็นผนังนะครับเป็นกำแพงนะครับไม่มีจอนะครับวันนี้เป็นกำแพงเลยระยะไกลพอสมควรนะครับระยะห่างพอสมควรนะครับผมตั้งเป็นโหมด eco ไว้นะครับหรือว่า low light นะครับคือให้มันปล่อยแสงออกไม่แรงนะครับเป็นโหมด eco นะครับตัวนี้ 4,000 ลูเมนนะครับมาทดสอบมาลองดู 4,000 ลูเมนนะครับข้างหลังนะครับก็มีมาดูช่องต่อทางด้านหลังก็เยอะทีเดียวนะครับต่อคอมพิวเตอร์ได้2ช่องต่อออกจอได้อีก1ช่องแล้วก็ AV นะครับเหลืองแดงขาวนะครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องนะครับมาทดสอบกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับนี่ครับผมเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับในการทดสอบนะครับผมก็เปิดไฟไว้นะครับนี่ครับเปิดไฟนีออนไว้เลยนะครับคุณผู้ชมครับจอมันก็เริ่มมาแล้วนะครับทางด้านโน้นครับตอนนี้ผมเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับทดสอบในการเปิดไฟนะครับเปิดไฟฉายเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับนี่คือ Acer ขออภัยครับนี่คือ Mitsubishi Projector นะครับรุ่น XL2550U นะครับความสว่าง 4,000 ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับมาแล้วครับเห็นหน้าจอมาแล้วนะครับนี่ครับเป็นรายชื่อหนังมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับคุณผู้ชมครับทดสอบให้มันเล่นหนังเรื่อง Fast 8นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับทดสอบดูนะครับมาทดสอบใช้จอขนาดใหญ่เลยนะครับเป็นกำแพงนี่แหละครับเป็นกำแพงห้องนะครับตัวนี้ลำโพงนะครับเสียงดังทีเดียวนะครับ volume ได้อีกนะครับเสียงลำโพงในตัวลำโพงใหญ่ทีเดียวนะครับสังเกตดูนะครับเสียงดังทีเดียวนะครับไปดูกันครับนนครับฉายได้จอใหญ่ทีเดียวครับคุณผู้ชมครับดูครับดูว่าฉายได้จอใหญ่แค่ไหนครับนี่ครับสุดยอดจริงๆนะครับ 4,000 ลูเมนนะครับสำหรับโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Mitsubishi ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับดูแสงที่ผมเซตค่าออกมานี่เป็น eco นะครับเป็นโหมด eco นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับปล่อยแสงออกมาเป็นโหมด eco ครับดูครับฉายได้จอใหญ่มากนะครับคุณผู้ชมจะเห็นลำโพงนะครับลำโพง2ตัวอันนี้ผมเปิดไฟนะครับนี่ครับเปิดไฟนีออนนะครับแล้วก็ฉายนะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆนะครับฉายได้จอใหญ่มากนะครับ นี่ครับดูลำโพงครับลำโพง 2 ตัวเปรียบเทียบกันได้เลยนะครับ ดูลำโพงเลยนะครับฉายได้จอใหญ่ทีเดียวนะครับ ดู นี่ครับแสง 4,000 ลูเมนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปปิดไฟนะครับ นี่ครับตอนนี้ผมก็ปิดไฟแล้วนะครับ ปิดไฟฉายแล้วดูครับคุณผู้ชมดูภาพนะครับ 4,000 ลูเมนนะครับ Mitsubishi รุ่น 2XL นะครับรุ่นXL 2550U นะครับขออภัยเรียกชื่อรุ่นผิดนะครับ นี่คือ Mitsubishi Projector XL 2550U นะครับ มาดูกันนะครับ ตัวใหญ่แล้วก็ 4,000 ลูเมนนะครับ ดูแสงที่ปล่อยออกมานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูที่หน้าจอนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าตัวนี้นะครับ ผมเซตภาพไว้เป็น low เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับเป็นโหมด low นะครับนี่ครับ ดูตรงนี้นะครับตรง color temp เป็น low ถ้าเราปรับขึ้นมาเป็น high นะครับ ความแจ่มนี้มันจะสว่างขึ้นไปอีกนะครับ นี่ผมปรับแล้วนะครับ นี่ครับผมปรับเป็น high แล้วนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ ดูครับดูภาพนะครับ ภาพแจ่มแล้วก็สวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมผมก้าวเดินมาทางนี้นะครับ จริงๆเอาโหมดแค่โหมด low ก็พอนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่จำเป็นจะต้องเอาเป็นโหมด high เลยนะครับคุณผู้ชมครับ เนื่องจากว่า แค่โหมด low นะครับคุณผู้ชมครับ ก็เหลือเฟือนะครับคุณผู้ชมครับ แค่โหมด low มันก็เหลือเฟือสำหรับ 4,000 ลูเมนแล้วนะครับ นี่ครับผมปรับมาแล้ว ผมปรับกลับขึ้นมาเป็นโหมด low นะครับคุณผู้ชมดูนะครับ ดูภาพนะครับ 4,000 ลูเมนนะครับ ตัวนี้ Mitsubishi นะครับ Mitsubishi Projector นะครับ ความสว่างนะครับ 4,000 ลูเมนนะครับ ดูแสงที่ปล่อยออกมาได้เลยนะครับ ดูแสงพุ่งออกมาเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับ ดูแสงพุ่งนะครับ ดูภาพแบบนี้นี่ เห็นแสงพุ่งออกมาเลยนะครับคุณผู้ชมครับดูนะครับ แสงพุ่งแรงทีเดียวนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ
Tú deberías de respetar a tu gente.
ดูภาพนะครับ ดูภาพแสงพุ่งนะครับ
Now you got a
ภาพนี้แสงพุ่งแรงเลยนะครับ นี่ครับ Sisaket Channel นะครับกำลังทดสอบโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Mitsubishi นะครับรุ่น XL 2550U นะครับ ความสว่าง 4,000 ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับ <coughs> นี่ครับ ทดสอบจากภาพยนตร์เรื่อง Fast 8นะครับคุณผู้ชมฉายได้จอใหญ่มากนะครับคุณผู้ชมครับ ดูครับความสว่างนะครับ คุณผู้ชมดูครับดูแสง ดูลำแสงที่ปล่อยออกมาก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ ก็สวยงามจริง ๆ นะครับ ตัวนี้สำหรับเจ้า Mitsubishi ตัวนี้นะครับ Mitsubishi ความสว่างนะครับ 4,000 ลูเมนทีเดียวนะครับ ตัวนี้ ถือว่าแสงแรงนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ไปดูที่หน้าจอครับคุณผู้ชม จอสวยงามทีเดียวนะครับ ตัวนี้เปิดไฟก็สู้แสงได้สบายนะครับ ตัวนี้ นี่ครับสุดยอดมากครับตัวนี้
The seats, the doors, the battery.
นี่ครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็ลดราคาพิเศษนะครับ ปกติ 5,900 บาทนะครับ วันนี้ Sisaket Channel นะครับขายแค่ 5,500 บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 เดชชาติวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ